สวัสดีครับผมกล้านะครับก็เดี๋ยวยังไงคลิปนี้อัดกันช้านิดนึงนะครับบันทึกกันประมาณช่วงเย็นย่ำของวันที่5ตุลาคมวันเสาร์เนี่ยโปรแกรมฟุตบอลในยุโรปมันก็จะเตะกันหลายคู่แล้วนะครับทำให้อาจจะล่าช้าไปบ้างก็จะมาพูดถึงข่าวนึงนะครับที่ออกมาเมื่อวันศุกร์ ประมาณหัวค่ำของไทยหรือว่าเช้าของวันศุกร์ที่อังกฤษเขาเป็นเรื่องของ บอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเขาจะ ประชุมกันในสัปดาห์นี้นะครับประมาณวันจันทร์หรืออังคารนี้ซึ่งมีคนมาประชุมมากมายเลยแต่ก็มีคำถามว่าจะเอาเรื่องของอนาคตของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมเนี่ยเข้าไปพูดคุยได้ไหมก็นำมาสู่คลิปนี้ครับยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนเดิมส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับ เดี๋ยวเริ่มที่ความน่าจะเป็นก่อนแล้วกันครับคือว่าเกมนี้มันยังไม่เกิดขึ้นวิลล่ากับแมนยูเตะวันอาทิตย์นะครับเป็นคู่แรกของวันด้วยคือ2 ทุ่มตรงก็จะได้ทราบว่า ตามข่าวที่ออกมาเนี่ยมากมายเนี่ยคือข่าวมาว่า ให้โอกาส2เกมก็คือเกมเจอ FC Porto ซึ่งจบ 3-3 นะครับเกือบแพ้ด้วยซ้ำแล้วก็เกมนี้เกมเจอวิลล่าเนี่ยอาจจะมีการพูดคุยเรื่องของอนาคตมากขึ้นก็เลยบรรดาหลายสื่อบรรดาคนที่ติดตามฟุตบอลหรือว่ากูรูทั้งหลายแหละบอกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยแสดงว่าอนาคต Future of Erik ten Hag จะถูกเข้ามาพูดคุยด้วยนะครับแต่ตัวผมมองว่าน่าจะยังไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงเลยนับตั้งแต่การประชุมครั้งนี้ในมุมผมนะครับผมมองอยู่2ประเด็นนะครับที่แมนยูน่าจะยังไม่เปลี่ยน เทนฮากทันทีแต่อาจจะมีระยะเวลามี deadline หรือว่ามีขีดเส้นใต้ไว้ให้เทนฮากเขากี่เกมหลังจากการประชุมครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ การประชุมครั้งนี้มันจะเกิดขึ้นประมาณไม่เกินอังคารนี้นะครับแล้วก็ เท่าที่เห็นข่าวมาคือ48ชั่วโมงแต่ไม่รู้ว่า48ชั่วโมงมาประมาณไหนแต่ก็จะเป็นการประชุมใหญ่เพราะว่ามีทุกคนเลยนะครับตัวเจลเกลเซอร์ซึ่งเป็นประธานร่วมที่ขายสิทธิ์บางส่วนให้เซอร์จิมเนี่ยก็มานะครับแล้วก็มีเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับมีโอวาเบราดามีอีกหลายคนเลยแดนเบรลฟรอสอะไรเงี้ยคือ มากันหมดเลยนะครับไอแอชเวิร์ดก็มีคือมันมาครบกันหมดแต่ว่าน่าจะประชุมหลายเรื่องที่ข่าวที่ผ่านมาที่เห็นในข่าวก็มีเรื่องของการปรับปรุงสนามโอลด์แทฟฟอร์ดเรื่องของการนั่นการนี่เรื่องของการเงินเรื่องสัญญานักเตะก็คงมาพูดคุยด้วยแต่ผมว่าเรื่องของเทนฮากเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะคุยไหมแต่ผมมองว่ายังไม่น่าคุยหรือว่าคุยก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงเพราะข้อหนึ่งครับข้อหนึ่งที่คิดว่ายัง ไม่น่าเปลี่ยนแปลงเพราะว่าโปรแกรมในช่วงนี้ถี่มากนะครับโปรแกรมแข่งขันของทีมเอาแค่แมนยูแล้วกันไม่นับทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกโปรแกรมเยอะแล้วครับเดี๋ยวมีคาราบาวครับเดี๋ยวมี จริงๆ FA มันไม่มาหรอกก็นับไม่ได้คือยังไม่มาแต่มันก็ เป็นโปรแกรมบอลถ้วยที่รออยู่แล้วเดี๋ยวมี ยูโรปาลีกที่แมนยูก็ยัง2เกมออกมาเนี่ยยัง มีแค่2แต้มเองอ่ะคือโปรแกรมแมนยูเยอะนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยถ้าเกิดจะเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยโอเคมันมีโปรแกรมทีมชาติคั่นพอดีตรง FIFA Day เนี่ยไอ้จะปรับเปลี่ยน10วันก็เปลี่ยนได้แต่คิดว่าโปรแกรมมันถี่เกินโค้ชคนใหม่คนไหนก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะมารับช่วงต่อรับของที่เทนฮากสร้างไว้คือเทนฮากเนี่ยเขามีทรัพยากรที่ตัวเองเลือกค่อนข้างเยอะนะครับก็คือดึงมา 3-4 ฤดูกาลใช้ไป600กว่าล้าน 600กว่าล้านปอนด์เนี่ยก็ยังไม่เห็นเป็นชิ้นเป็นอันมาโอเคมีแชมป์ถ้วยยูโรปาลีกนะครับเอาเข้าไปแชมป์ถ้วย FA ครับสิแชมป์ถ้วย FA ครับแล้วก็แชมป์ถ้วย ลีกคัพเมื่อปีก่อน แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะสร้างความ จีรังได้แต่โปรแกรมแบบนี้เนี่ย หนึ่งคือบอร์ดไม่น่าจะรีบเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันเสี่ยงสองคือโค้ชคนที่แบบมีเป็นตัวเต็งทั้งเซาเกตโทมัสทูเคิลอะไรก็ตามแต่มันก็ดูจะเสี่ยงเกินไปยังคงเสี่ยงอยู่นะครับที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงและสองครับที่ผมว่าน่าจะไม่เปลี่ยนอันนี้ผมเดาใจเซอร์จิมแรดคลิฟว่าเซอร์จิมแรดคลิฟน่าจะอยากเคลียร์สิ่งอื่นก่อน priority หลัก ของการมาเข้ามาแมนยูน่าจะยังไม่ใช่การเปลี่ยนโค้ชทันทีน่าจะยังคงไปตามสัก จุดหนึ่งก่อนแล้วก็มีบางจุดก็ได้ครับที่ตัวเซอร์จิมอาจจะชอบเทนฮากเช่นการบริหารจัดการเรื่องของการที่ทำให้นักเตะนั้นอยู่ในโอวาทหรือว่า เขาเรียกว่าเป็นแบบเหมือนทำให้ทีมมันกลับมามีระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนักเตะไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์อาจจะเห็นความอึดอัดออกมาชัดเจนนะครับแต่ก็ทุกคนนั้นล้วนเป็นนักเตะจริงๆไม่เป็นซูเปอร์สตาร์อะไรมากมายก็น่าจะ เขาเรียกว่าเหมือนจัดการระบบภายในให้ดีก่อนแล้วค่อยมาหาเรื่องกุนซือใหม่ละกันซึ่งโอเคผลงานมันไม่ตอบโจทย์ครับในลีกก็ไม่ดีบอลถ้วยก็แย่แต่ก็กลับกันคือบอลการแก้ไขในเชิงของหลังบ้านเนี่ยมันดูมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆทิศทางดีไหมไม่รู้แต่มันดีมันก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยอ่ะซึ่งคิดว่าเซอร์จิมน่าจะให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นมากกว่านะครับที่จะเป็นการหาเงินกลับมาในอนาคตหลังจากลงทุนไปเยอะในการซื้อหุ้นส่วนมาจากตัวตระกูลเกลเซอร์นะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับผมเชื่อว่าเทนฮากน่าจะอยู่ต่อไปไม่ได้เชียร์นะแต่ เขาน่าจะยังได้โอกาสอยู่ต่อไปอย่างแข็งแรงนะในช่วงนี้แต่ถามว่าจะไปถึงปลายปีนี้ไหมอันเนี้ยไม่แน่ถ้าเกิดแพ้รัวๆขึ้นมาเนี่ยเสียงจากแฟนบอลอาจจะเริ่มขึ้นมาก็ได้ตอนนี้เสียงแฟนบอลยังไม่ได้มีขนาดนั้นเพราะว่าแฟนบอลอาจจะดีใจที่ระบบความเป็นซูเปอร์สตาร์ในทีมมันหายไปไม่มีใครเด่นดังคนที่อยากจะดังอย่างแรชฟอร์ดก็อาจจะฟอร์ม drop บ้างต้องมาเค้นฟอร์มเก่งใหม่หรือว่า เรื่องภายในมันดู โอเคในสายตาแฟนบอลก็ขอให้มันเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็เชื่อว่าทีมจะยังคงมีเทนฮากเป็นกุนซือต่อไปเอาโอเคประมาณนี้ครับวันนี้คลิปเดียวก็ยังไงเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาฝากกันฟุตบอลก็มีแมนยูวิลล่าเนาะแล้วก็มีอีกหลายคู่ที่แข่งขันกันก็ยังไงก็เดี๋ยว มาพูดคุยกันแล้วก็เดี๋ยวพูดถึงทีมชาติเพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็น Kings Cup แล้วนะครับก็จะมาแตะทีมชาติหน่อยจะได้มีอะไรมาพูดคุยมากขึ้นโอเคประมาณนี้สวัสดีครับ